iPhone 16 ทุกรุ่นอาจได้ปุ่ม Action Button รุ่นใหม่ อัปเกรดเป็นปุ่มสัมผัส แยกแยะแรงกด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 16 ทุกรุ่นอาจได้ปุ่ม Action Button รุ่นใหม่ อัปเกรดเป็นปุ่มสัมผัส แยกแยะแรงกดได้ ปุ่ม Action เป็นลูกเล่นใหม่ที่เข้ามาแทนที่สวิตช์ปิดเสียงใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันได้หลายอย่าง ทำให้การใช้งานมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สำหรับ iPhone 16 Series ในปีหน้า Apple มีแผนจะนำปุ่ม Action มาใช้เช่นกัน โดยจะมีให้ครบทุกรุ่น พร้อมอัปเกรดเป็นระบบสัมผัสครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยโดยเว็บไซต์ MacRumors โดยอ้างอิงจากเอกสารภายในของ Apple ที่ระบุว่าจะมีการนำปุ่ม Action ไปใช้กับ iPhone 16 ทุกรุ่น พร้อมอัปเกรดเป็นปุ่มสัมผัสที่แยกแยะแรงกดได้ คล้ายกับปุ่ม Touch ID ซึ่งคาดว่าจะสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปตามแรงกด นอกจากนี้ยังอาจมีการเพิ่มปุ่ม Capture ที่คาดว่าจะเป็นปุ่มถ่ายภาพ screenshot เข้ามาด้วย ที่ผ่านมา Apple ได้ทดลองทำปุ่ม Action มาหลายขนาดบน iPhone 15 รุ่นทดสอบ และมีบางแบบมีขนาดใหญ่เท่ากับปุ่มปรับระดับเสียง ขณะเดียวกันยังมีการกล่าวถึงปุ่ม Action หลายปุ่มบน iPhone 16 รุ่นทดสอบในเอกสารภายในด้วย นอกจากซีรีส์หลักแล้ว คาดว่า iPhone SE รุ่นใหม่ก็จะได้รับปุ่ม Action ด้วยเช่นกัน หมายความว่าปุ่ม Action จะเข้ามาแทนที่ปุ่มสวิตช์ปิดเสียงบน iPhone 15 อย่างสมบูรณ์ในอนาคต อย่างไรก็ดี ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลช่วงก่อนการผลิต ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เราจะรายงานให้ทราบกันต่อไปครับ ที่มา MacRumors iOS 17.1.2 และ iPadOS 17.1.2 พร้อมให้ผู้ใช้งาน iPhone และ iPad ได้อัปเดตแล้ว Apple ปล่อยซอฟต์แวร์ iOS 17.1.2 และ iPadOS 17.1.2 ออกมาให้ผู้ใช้งาน iPhone และ iPad ได้อัปเดตแล้ว ซึ่งเป็นการอัปเดตเล็กน้อยเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องที่ถูกละเลยจาก iOS 17.1.1 ผู้ใช้ iPhone และ iPad สามารถดาวน์โหลด iOS 17.1.2 ได้ที่ App Setting General Software Update โดยการอัปเดตจะดำเนินการในรูปแบบ OTA Over the Air ในบันทึกที่มาพร้อม iOS 17.2 ระบุว่าซอฟต์แวร์ใหม่มีการแก้ไขความปลอดภัยที่สำคัญ โดยเฉพาะการอัปเดตจะแก้ไขช่องโหว่ที่อาจถูกโจมตีใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ